สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ เรามาดูนี่ เหนี่ยวที่แม่น้องก้อยไปส่อนวันนี้เนาะ นี่ได้เยอะมากเนาะ กำลังจะล้างเนาะ นี่ ไปกับน้องก้อยเนาะ ตอนเราไปส่อนเราไม่ได้ถือโทรศัพท์ไปเนาะ เพราะว่าพ่อน้องก้อยเอาถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มีอยู่เครื่องเดียวเนาะ แม่น้องก้อยเลยไม่ได้ถ่ายตอนแถตอนส่อนเนาะ อยู่ที่ห้วยบางชายนะคะ FC นี่ หู เหนียวได้เยอะมาก วันนี้จะให้พ่อน้องก้อยทำอะไรกินไม่รู้เนาะ แกงโอะหรือเปล่าไม่รู้เนาะ บางคนเขาก็บอกว่า ก้อยถึงจะอร่อย ใส่พริกขั่ว ข้าวคั่ว ต้นหอม นี่แต่สู้แกงไม่ได้เนาะ FC เนาะ นี่ได้เยอะมากนะคะ FC มีเขียดด้วย ปลาด้วย ได้เยอะพอสมควรเนาะ วันไหนว่างจะไปอีกนะคะ FC เนาะเนี่ย ไม่มีเพื่อน เอาน้องก้อยไปเป็นเพื่อนวันนี้ เนี่ยกำลังจะล้าง แล้วก็แกง ล้างแกงเนาะ แกงอ่อม ใส่ผักอีเลิศ ได้อยู่ ได้เยอะมากนะคะ FC เนี่ย เนี่ย ได้แมงดาด้วยนะคะ FC เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่มาก นี่เห็นไหมคะ FC
มันก็ตั้ง
แมงดาเนี่ยก็จะให้พ่อน้องก้อยตำน้ำพริกเนาะ เนี่ย โอ้
เฮ้ย อันนี้หนูว่าหนูจะเอาไปทอดใส่ไข่นะ
ไม่ใช่ ไม่เคย
เคย
เนี่ย ให้พ่อตำ เนี่ย แมงดาได้เยอะมากนะคะ FC เนาะเนี่ย จะให้พ่อตำน้ำพริกแมงดา โอ้
ได้ 5 กรัมด้วยนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็ล้างไว้ก่อนเนาะ รอพ่อมาทำ มาดูค่ะ FC โอ้ ได้เยอะมากนะคะ สวัสดีค่ะน้องก้อย
สวัสดีค่ะ หนูก็กินมักกะทันอยู่นะคะ
นี่ค่ะ เอาไว้โล อ่ะน้องก้อยไปล้างชามให้หน่อย เอาไว้รอพ่อทำเนาะ ล้างก้นมันเด้อ พอได้เยอะเนาะเนี่ย ถ้าแกงนะกินไม่หมดเนาะ โอ้
และเราก็มากินมักกะทองต่อนะคะ
มาดูกันเนาะว่าในนี้มีอะไร โอ้วันนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะพ่อไม่รู้พ่อน้องก้อยถ่ายคลิปอะไรไม่รู้เนาะ โอ้ อันนี้เขาเรียกว่ายอดมะพร้าวนะคะ FC เนาะของแม่ยายเอาให้เนาะเนี่ย เอามาแกงเหมือนหน่อไม้โอ้น่าจะแกงเหนียวใช้ยอดมะพร้าว
เรียกว่าเขาเรียบร้อยนะคะ
ยอดมะพร้าวหรือว่ายอดอะไรไม่รู้เขาเรียกว่ายอดมะพร้าวนั่นแหละ เนี่ย เฮ้ยเหนื่อยไหมน้องก้อย
เหนื่อยค่ะ
โอ้เหนื่อยมาก
งบหนู20 บาท เฮ้ยกิน40แต่ซื้อ บีโดไปอะอู้หนุ่มนาค น้องนาคครับกล้อง
นี่ก็ ตอนเช้า เราก็ทำงานอยู่ที่บ้านเสร็จแล้วก็กลับบ้านกลบุญเนาะ ไม่มีอะไรทำเนาะกลับไปเล่นกับยายอยู่ที่บ้านกลบุญ ไปดูว่ามีใครถอนมันหรือเปล่าช่วงนี้ว่างงานเนาะไม่มีใครถอนมันเนาะ น้องก้อยกินอะไรโอ้
หนูกินมะเขือมันคือน้อยนา
เหรอ
มะคุดมันคือพุทรา
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเป็นหวัด ตอนเย็นก็จะแกง อ่อมเหนียวใส่ผักนางเลิศ แล้วก็ผักนางลัก เนาะตอนเย็น เมนูของเราวันนี้ ง่ายๆให้พ่อเป็นคนตำน้ำพริก เนาะ
อร่อย
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ